โคโกมินะคะ เก็บไปฝากเพื่อน เนี่ยค่ะ สี่หัวเลย เดี๋ยวไปดองนะคะ ลอกเอาออกอย่างนี้นะคะ ลอกเอาเปลือกออกเนาะ คล้ายๆสายบัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาลอกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปต้มซอสกินนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ฟันสิงโต แล้วก็เห็นคนไทยไกลบ้านนะคะ หลายๆคนเอาใบนะคะ เอาใบเขามาทำแกงคล้ายๆกับแกงขี้เหล็ก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันจัง Channel นะคะ วันนี้ค่ะ อันจังอยู่ในดงผักกูดที่เรียกว่าโคโกมิค่ะ เป็นผักกูดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ต่างจากวาราบินะคะ วาราบิเนี่ยเขาจะเป็นเฟิร์นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เวลาก่อนกินเนี่ยเราจะต้องเอาพิษออกใช่ไหมคะ ด้วยการใช้เบกกิ้งโซดาเนาะ แต่ว่าผักกูดชนิดนี้นะคะ เขาเรียกโคโกมิค่ะ โคโกมิเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาพิษออกเลยค่ะ เราสามารถเก็บแล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้เลย หรือเอาไปผัดน้ำมันหอยเนี่ยได้เลยนะคะ ผักกูด ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขาจะขึ้นตามป่าตามเขานะคะเพื่อนแต่ว่า โคโกมิเนี่ยเขาขึ้นอยู่หลังบ้านอันจังค่ะ อันจังไม่ต้องเข้าป่าเลยนะคะ คราวนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับ หญ้านะคะ หญ้าหรือผักป่าเนี่ยแหละค่ะสิบชนิดนะคะเพื่อนวันนี้มีสิบชนิดที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักว่าผัก อ่าไม่ใช่ผักหญ้านะคะสิบชนิดที่สามารถกินได้ในญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออันนี้นะคะโคโกมินะคะ เราสามารถที่จะ เก็บได้นะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาจะงอกขึ้นมานะคะ งอกขึ้นมาจาก เอ่อ มันจะมี จะมีเง่านะคะ เง่าหรือ ต้นต้นของเขาที่เขาจะยังอยู่ในดินนะคะ อยู่ในดินแต่ว่าพอฤดูใบไม้ผลิทีไรเนี่ยเขาก็จะงอกขึ้นมานะคะ อันจังก็เพิ่งจะรู้นะว่าผักกูดโคโกมิเนี่ยกินได้ก็จากการดูช่องพิการนะคะ พิการชนบทญี่ปุ่นที่นีงาตะนะคะ พิการชอบพาเข้าป่าเนาะ แล้วอันจังก็เลยเห็นว่าเฮ้ยโคโกมิมันกินได้ด้วยเหรอ รู้สึกว่าเคยเจอที่หลังบ้านนะคะ ในสวนนะคะ แต่ก็ไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าเขากินได้นะคะ จนมาดูช่องพิการเนี่ยแหละค่ะ วันนี้อันจังก็เลยจะพาเพื่อนๆมา เก็บก้อนๆนะคะ เก็บผักกูด ผักโกโกมิเนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับผักป่าอีกเก้าชนิดนะคะ ที่กินได้นะ ไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์เข้าสวนมานะคะ มันฝรั่งที่อาจารย์ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนะเพื่อนๆเขาก็งอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นแถว มันฝรั่งสีม่วงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ มันฝรั่งสีชมพู สีชมพูก็งอกแล้วนะ แล้วก็นี่ค่ะ มันฝรั่งปกตินะคะ สีเหลืองๆปกติเลย ก็งอกขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูผักกูดกันค่ะ เนี่ยค่ะ ผักกูดอยู่หลังบ้านอันจังเอง ไม่ต้องเข้าป่าเลยนะคะ <laughs> สบายมากเลยค่ะ บ้านเช่าหลังนี้เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าของเจ้าของบ้านคนก่อนนะนะคะ เจ้าของบ้านที่เขาปล่อยเช่าเนี่ย เขาน่าจะชอบปลูกต้นไม้นะคะเพื่อน ก็เลยเนี่ยค่ะ มีผักมีหญ้าอะไรที่มันกินได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็มีผักกูดเนาะ เนี่ยค่ะเราจะเอาเฉพาะ ต้นอ่อนๆนะคะ เพื่อนที่เขาเพิ่งงอกอะนะคะ งอกออกมาจากหัวเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นหัวแบบนี้ค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ ทุกปีนะคะ เวลาฤดูใบไม้ผลิทีไรนะคะ ก็จะงอกออกมาค่ะ เนี่ย เราก็จะเก็บ สั้นๆแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ต้องเก็บยาวเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขางอกออกมาเยอะเลยค่ะ โคโกมิอ่ะคนญี่ปุ่นเขาจะนิยมเอามา เอ่อต้มนะคะ ต้มแล้วก็จิ้มซอสอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ทำพวกเทมปุระนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวอันจังจะเก็บไปเผื่อเพื่อนนะคะ อันนี้ก็มีนะคะ นี่อันนี้เพิ่งจะงอกนะคะ เพิ่งจะงอกออกมากำลังอ่อนๆเลยค่ะ นี่ เก็บสั้นๆนะคะ ประมาณเนี้ยนะ วิธีการเก็บเนาะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งจะแตกนะคะ โคโกมินะคะ เก็บไปฝากเพื่อนนะคะ อันจังเอามาเทมทำเทมปุระกินกับพี่แครอทไปบ้างแล้วนะคะ แต่เขาเยอะอ่ะเนาะ ก็กินไม่หมดนะ อุ้ยนี่ค่ะ อันนี้เยอะ นี่เราจะเก็บเฉพาะแบบนี้นะ โคโกมินะคะ เพียบเลยค่ะ ผักป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะที่กินได้เห็นที่บ้านเราอะนะคะ ก็ทางเหนือใช่ไหมคะ ภาคเหนือเนี่ยเขานิยมนะคะนำมาจิ้มน้ำพริกกินนะคะ เขาเรียกว่าพลูคาวนะคะ พลูคาวภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโดคุดามินะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้นิยมกินสดๆนะคะ เขาจะนำไปตากแห้งนะคะ เพื่อนตากแห้งแล้วก็มาชงชาค่ะ โดคุดามินะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็กินกันนะ แต่อันจังไม่ถนัดนะคะ แบบผักผักพลูคาวอ่ะ คือไม่สามารถที่จะทนกลิ่นได้นะคะ เพื่อนก็เลยเนี่ยค่ะ ในสวนน่ะขึ้นเองนะคะ <laughs> ขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็คือปล่อยไว้อย่างนั้นนะกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ชอบกลิ่นนะคะ กลิ่นแบบแรงเกินอ่ะเนาะ ทนไม่ไหวนะคะ ไม่สามารถที่จะกินสดแบบคนอื่นได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่สามนะคะ อย่างที่สามที่อันจังจะพาให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในสวนอีกเช่นเดียวกันค่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะคะ เรียกว่าคาราสึโนเอนโดนะคะ คาราสึโนเอนโดเนี่ยนะคะ เขาก็จะงอกช่วงเนี้ยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เขาจะมียอดอ่อนๆออกมาแบบเนี้ย คาราสึโนเอนโดก็ เอ่อ เป็น น่าจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ ว้าย มีหนอน ตกกระจาย หนอนค่ะเพื่อนๆ ระวังหนอนกันด้วยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาจะมียอดอ่อนๆออกมาเนี่ย เห็นคนญี่ปุ่นเขาเขียนว่าเนี่ยสามารถที่จะเก็บยอดอ่อนๆนะคะ ไปจิ้มน้ำพริกได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่น้ำพริก คนญี่ปุ่นเขาไปลวกกินเนาะ ก็บ้านเราน่าจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ คาราซึโนเอนโดนะคะ กินได้นะ อันนี้ไม่เป็นอะไรนะคะ ต่อมานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นอันนี้ไหม ใบบัวนะคะ อย่างที่สี่ หญ้าอย่างที่สี่แล้วนะคะ เขาเรียกว่าฟุกินะคะ ฟุกิ ก็เนี่ยค่ะ เขาจะคล้ายๆกับ เอ่อ เห็นคนญี่ปุ่นเขาเอาไปต้มกินนะคะ คล้ายๆกับสายบัว อ่า คล้ายๆกับสายบัวค่ะเพื่อนเนี่ย ฟุกินะคะ คล้ายๆสายบัวเลยเนี่ยค่ะ เขาเอาต้นนะคะ ถอนเอาต้นเนี่ยออกนะ แล้วก็ลอกตรงเนี้ยค่ะ ลอกไอ้ที่หุ้มอะนะคะ แบบเนี้ย แล้วเขาก็เอาไปหั่นต้มนะคะ ต้มใส่ซอสนะคะ กิน เขาเรียกฟุกินะคะ แล้วก็ตอนที่ช่วงฤดูใบไม้ผลิประมาณช่วงกุมภานะคะ กุมภาไปปลายกุมภาเนี่ยเขาจะมีดอกออกมาด้วยค่ะ เขาเรียกฟุกิโนโตะนะคะ อันนั้นเขาก็ส่วนใหญ่จะเอาไปทำเทมปุระกันนะคะ แต่ว่าก้านเนี่ยเขาเอาไปต้มนะคะเพื่อน เห็นคนไทยบางคนเนี่ยค่ะ เอาไปทำแกงส้มกินกันก็มีนะคะ แทนสายบัวได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนฟุกินะคะฟุกิ ต้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเราเขาจะลอกเอาออกอย่างนี้นะคะ ลอกเอาเปลือกออกเนาะ คล้ายๆสายบัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาลอกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปต้มซอสกินนะคะ อันจะว่าอันจะจะลองเก็บไปทำแกงส้มดูบ้างนะคะ เนี่ย น่าจะอร่อยนะ เนี่ยค่ะ อุ้ยกรอบดีเนาะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ฟุกินะคะ เนี่ย ในสวนหลังบ้านอันจังนะคะ เต็มเลยนะ เนี่ยค่ะ ก้านโตๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวอันจังจะลองเก็บไปทำแกงส้มดูค่ะ วันหน้านะคะ วันหน้าเดี๋ยวไปทำแกงส้มดู ดูเขาขึ้นรวมกับไอ้นี้ค่ะ คาราซึเอนโดนะคะ ที่เอาไปกินจ้มจิ้มน้ำพริก ลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ คาราซึเอนโดเนาะ ต่อมานะคะ หญ้าอันดับที่ห้านะคะ ที่เราสามารถเก็บกินได้เนี่ย คืออันนี้ค่ะ อาชิตาบะนะคะเพื่อน อาชิตาบะก็เนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่ในสวนที่บ้านอาจารย์อีกแล้ว <laughs> ในสวนนี้กินมีของกินได้เยอะนะ นี่ค่ะ อาชิตาบะนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบนะคะ ชอบเอาไปทำเทมปุระค่ะ อร่อยมาก อันจังก็ชอบนะคะ เนี่ย อันจังจะเด็ด ตรงอ่อนๆนะคะ ใบอ่อนๆที่เขาเพิ่งจะงอกออกมานะคะ อันเนี้ยคืออ่อนมากเลย แล้วเราก็เอาไป ทำเทมปุระกินนะคะ เขาขึ้นง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ก็ถ้าเกิดได้ได้เขาได้ขึ้นแล้วนะคะ เขาจะแบบว่าขยายพันธุ์ จาก จากเง่านะคะ จากหน่อเนี่ย เขาจะแตกไปเรื่อยๆค่ะ ในสวนอันจังก็ต้องคอย เอ่อถอนทิ้งอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะลามไปทั่วเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ถอนนะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลที่เขาเริ่มแตกอีกแล้วนะคะ อันจังก็ต้องเริ่มถอนเยอะเลย เขาขึ้นง่ายนะคะ ถ้าเกิดลองได้ขึ้นแล้วเนี่ยก็คือ เอ่อลำบากเลยนะคะ <laughs> แต่ก็อร่อยดีนะคะ เอามาทำเทมปุระได้นะ หญ้าอย่างที่หกนะคะ หญ้าชนิดที่หกที่ อ่าอันนี้บ้านเรารู้จักกันดีนะคะ เขาเรียกว่า หญ้าเอ็นยืดใช่ไหมคะ ที่นิยมเอามาทำยาหม่องกันนะเนาะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่ในสวนหลังบ้านอันจังอีกเช่นเคยค่ะ เห็นอันจังรู้จักได้ก็เพราะว่ามีคนเอามาทำยาหม่องกันเยอะนะคะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ โอบาโกะเออภาษาญี่ปุ่นนะคะ เรียกโอบาโกะค่ะ หญ้าเอ็นยืดนะคะ ตอนนี้เขาเนี่ยเริ่มจะออกดอกแล้วค่ะ ขึ้นเยอะมากอะถอนยากด้วยสิเนี่ย เขาจะแบบว่ารากเขาจะแน่นมาก ฝังแน่นในดินน่ะนะคะ เนี่ย โอบาโกะนะคะ หญ้าเอ็นยืด เริ่มเยอะแล้วค่ะ ต้องถอนทิ้งอยู่เรื่อยๆนะคะ อาชิตะบะก็มีนะคะ ดูเขาขึ้นมาในสวนเนี่ย ที่จริง คือเขาจะขึ้นอยู่เฉพาะตรงโซนที่เราปลูกกันนะคะ แต่ว่าเม็ดเขาเนาะ เม็ดเขาร่วงลงมาเนี่ยก็แบบ มาโดมาเจอมาหล่นอยู่ในสวนเนี่ยก็เลยเนี่ยค่ะ ขึ้นเยอะเลย ต้องถอนอีกแล้วนะคะ อาชิตะบะ ต่อมานะคะ หญ้าชนิดที่เจ็ดที่กินได้นะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ ทัมโปโปะนะคะเพื่อนหรือว่าหญ้าฟันสิงโตนะคะ ฟันสิงโต ดอกฟันสิงโตเนี่ยเห็นหลายคนนะคะ เอาไป เนี่ยเด็ดแล้วก็ไปตากแห้งทำชาได้นะคะ แล้วก็รากเนี่ยเข้าไปต้มดื่มนะคะ เป็นชา คือมีสรรพคุณเยอะมากเลยนะคะ ฟันสิงโต แล้วก็เห็นคนไทยไกลบ้านนะคะ หลายๆคนเอาใบนะคะ เอาใบเขามาทำ เอ่อ แกงคล้ายๆกับแกงขี้เหล็กนะคะ อันจังยังไม่เคยเอามาทำกินเลยค่ะเนี่ย ใบของเขาอาจจะขมๆคล้ายๆขี้เหล็กเห็นเขาบอกอย่างนั้นเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนดอกนะคะ ดอกฟันสิงโตเนี่ยก็ หรือแดนดิไลออนน่ะนะคะ เขาก็เอามาคนญี่ปุ่นนะคะ เห็นเขาเอามาทำเทมปุระก็มีนะคะ ทอดเทมปุระ นี่ค่ะ เวลาดอกเขาแก่แล้วนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ดอกฟันสิงโตค่ะ อ่ะเจออีกแล้วนะคะ คาราซึโนเอนโดนะคะ หญ้า หญ้านี้ที่กินได้นะคะ ระวังเจอหนอนนะคะ เมื่อกี้อันจังกรีดไปแล้ว เจอหนอน หนอนเยอะนะอันเนี้ย หญ้าชนิดเนี้ย หญ้าชนิดที่แปดนะคะ หญ้าชนิดที่แปด ก็คืออันนี้ค่ะ โนบิลุนะคะเพื่อนหรือหอมป่านั่นเองค่ะ หอมป่า จะเจอตามริมทางเยอะเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ถอนออกมานะคะ เขาจะเป็นหัวแบบนี้นะคะ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เห็นคนญี่ปุ่นชอบมาหากันตามป่าตามสวนสาธารณะก็มีนะคะ หรือตามริมแม่น้ำนะคะ เนี่ย เขาเรียกโนบิลุนะคะ หรือหอมป่านั่นเองค่ะ อันนี้เอาไปดองกินอร่อยมาก คล้ายๆกับกระเทียมดองอะนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวอันจังจะลองด้วยนะคะ เห็นเพื่อนในญี่ปุ่นนะคะ ทำกันเยอะเลยค่ะ นี่หอมป่านะคะ ใบเนี่ย ใบก็เหมือนหอมต้นหอมปกติเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่เขาขึ้นเองนะคะเพื่อน หอมป่านะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้นใหญ่ด้วย นี่ค่ะ หอมป่านะคะ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะถอนนะคะเพื่อน นี่ ถอนได้ด้วย นี่ค่ะ ได้ออกมาแล้ว สี่หัวเลยนะคะ เอาดินออกก่อน เนี่ยค่ะ สี่หัวเลย เดี๋ยวไปดองนะคะ วันนี้ก็อีกสอง อืม ถอนง่ายด้วยค่ะ โอ้ย อันนี้ไม่ ไม่ออก อืม อันนี้ก็ไม่ออก นี่นะคะ โนบิรุนะคะ ต้นหอมไปแล้วนะคะ ก็ต่อไปเป็นผักชีนะคะ แต่ไม่ใช่ผักชีไทยปกตินะ เขาเรียกว่าผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อมหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าเซรินะคะเพื่อนเซริ เซริเขาก็จะขึ้นตาม ตามที่ที่มีน้ำสะอาดนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอันจังจะพาไปดูค่ะ อยู่ในไร่ที่แครอทนะคะ เพียบเลย โอ้ยเขาแก่ แก่หมดแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ผักชีล้อมอะ คือเมื่อสองสามอาทิตย์ สองสามอาทิตย์ก่อนเนี่ยยังเยอะอยู่เลยนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ผักชีล้อมนะคะ หรือที่เรียกว่าเซรีนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกเซริ เซริ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ โดนหนอนกินไปด้วยอะเนาะ ผักชีล้อม ตามคันนาอะไรเงี้ยเจอเยอะนะคะ นี่อันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ย โดนหนอนกิน <laughs> โดนหนอนกินไป เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช่นะ เริ่มเจอเยอะละ เนี่ยค่ะ หญ้าอันดับสุดท้ายนะคะ ที่อันจังเคยเก็บไปทำโมจินะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ โยโมกิค่ะ อันเนี้ยทำเทมปุระก็อร่อยนะคะ ทำโมจิก็อร่อยนะคะ โยโมกินะ นะคะ ด้านหลังใบเขาจะสีขาวๆนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หญ้าที่กินได้ในญี่ปุ่น สิบ ชนิดนะคะ ก็หวังว่าข้อมูลที่อันจังเอามาบอกเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ